เดี๋ยวมาดูนะคะว่ากรุ๊ปที่ 2 ตัว C K E H R M D นะคะเขาออกเสียงยังไงนะเดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนนะคะ
K K Cat.
We are clicking castanets. We are clicking castanets. We are clicking castanets. Clicking castanets. We are clicking castanets. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Flying in the sky. Kites are flying in the sky.
จบแล้วนะคะ ซึ่งตัว C กับตัว K นะคะ ก็ออกเสียงเหมือนกันไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนกันนะคะ คือออกเสียงว่า ถูกต้องนะคะ เหมือนกับว่าจะขากอะไรสักอย่างนะคะนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูแต่ละเพลงก่อน คือครูได้ทดลองแล้วนะคะนักเรียน ถึงแม้นักเรียนจะอยู่ป .6 ก็ตาม เป็นปชั้นที่สูง แต่ว่าการที่นักเรียนจะเรียนรู้ได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากการเรียนรู้เพลงก่อน ถ้านักเรียนร้องเพลงได้ นักเรียนก็จะออกเสียงได้นะคะ ทีนี้ไม่ใช่ว่าแต่ป .6 ละปอื่นที่ครูเริ่มสอนคือป .3 ป .3 ถ้าไม่ร้องเพลงก่อนก็ออกเสียงไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนร้องเพลงได้ นักเรียนจะออกเสียงตัวนั้นได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหม ครูดูจากเด็กคนที่ร้องเพลงส่งครูนะ เขาออกเสียงได้ชัดเจน แต่เด็กที่ไม่เคยออกเสียง ไม่เคยร้องเพลงเลยอะแบบพอให้อ่านปุ๊บ ครูตัวนี้มันอ่านว่าอะไรนะ มันออกเสียงว่าอะไรนะ เนี่ยเด็กจะถามแบบนี้ครูทุกคนนะคะ แสดงว่าถ้าเขาไม่ร้องเพลง เขาจะออกเสียงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูเลยมาประมวลแล้วก็วิเคราะห์แล้วว่าการร้องเพลงจะช่วยให้นักเรียนสามารถออกเสียงตัวนั้นได้ถูกต้องนะคะ มาดูตัวแรกตัว C ก่อนนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนร้องตามทีละท่อนนะคะร้องตามทีละท่อน หน้าจอนักเรียนเห็นอยู่เนาะ อ่ะมาดูท่อนแรกนะคะ We are clicking castanet castanet อ่ะลองออกเสียงสิคะ We are clicking
We
are
kicking.
Click click click
Kick kick
Kicking.
อ่ะ clicking
Kicking.
King.
King.
Castanet
Kicking.
Castanet.
อืม แค่เนี้ย
Cat.
We are kicking castanet.
อืม
Castanet.
เดี๋ยวนะ castanet
Snake.
ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ castanet หรือเปล่าดูก่อน
Castanet. Kick kick kick.
แต่เมื่อกี้ร้องมันอ่านว่า castanet อะ castanet caster castanet caster ลูก castanet castanet อ้าว castanet castanet
Castanet.
อ่า castanet ใช่
Castanet.
Castanet ก็คือเหมือนกับเป็นกรับอะกรับ เขาบอกว่าเป็นเครื่องให้จังหวะชนิดหนึ่ง เป็นไม้สองอันประกบกัน มีรูปร่างคล้ายเปลือกหอย เห็นไหมคะ ที่มือเขาเห็นไหมที่มือเขาเห็นไหมคะ Castanet castanet we are clicking castanet โอเคนะ
We are kicking castanet.
อืม ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวลองร้องอีกครั้งหนึ่งพร้อมเขานะคะ เนี่ย เนื้อมีแค่นี้เองถูกปะ ง่าย ง่ายไหม
Cat.
We are clicking castanets. We are clicking castanets. We are clicking castanets. Clicking castanets. We are clicking castanets. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky.
Cat.
We are clicking castanets. We are clicking castanets.
We are clicking castanets, clicking castanets. We are clicking castanets.
โอเค พอได้ไหมคะ
พอได้ค่ะ
พอได้ค่ะ มีสองคนตอบครูพอได้ นกได้ไหมคะ นก
ค่ะ
ค่ะ นกลองร้องสิคะนก เอ้ยร้องอย่างนี้ตายแน่เลย ร้องน่ะครูไม่ได้ให้แบบร้องเพราะอะไรมากมายนะคะ นักเรียนแค่ร้องแบบว่า ให้พอมันเข้าจังหวะได้ ครูก็ไม่ใช่คนร้องเพลงเพราะนะคะ นักเรียนแต่ครูก็ร้องเอา we สมมตินักเรียนแบบ we are clicking castanet เนี่ยแค่ร้องมาอย่างเงี้ยครูยังได้เลยนะ แบบ we are clicking castanet อ่ะนะ we are clicking castanet clicking castanet we are clicking castanet อ่ะเพราะไหมล่ะอย่างเงี้ย
เพราะ
เพราะค่ะ
อุ้ยอิม เอาไปเลย
มันก็พอฟังได้ก็ได้แหละ
ถูกมันก็ได้แหละ ก็แค่ให้รู้ว่ามันคือตัว ถูกปะลูก นกลองดิแต่ครูรู้ว่าอิมกับสมายร้องเพราะ
ครูเสร็จแล้วก็อัดคลิปส่ง
อย่าลืม
เดี๋ยวแกก็ไปหัดฟังดีแล้วแกก็อัดคลิปมาไม่ต้องรีบเรียนก่อน เฮ้ยใจเย็นนะคะอ้าวนกลองร้องสินก อ่านตามครูก็ได้ลูกนกอ่านตามครูนะคะ V
V
R
R
clicking
clicking
castanet
castanet
ถูกต้องแค่นี้แหละทั้งเพลงมีแค่สองท่อนเนี่ยค่ะ อีกรอบนึงนะคะ We are
We are
clicking
clicking
castanet
castanet
We are clicking castanet
We are clicking
castanet
castanet
We are clicking castanet
We are
clicking castanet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 
We are clicking castanet อีนกตายแน่แก ถ้าแกไม่หัดทำแบบนี้นะ แกก็ไม่มีวันส่งคลิปฉันได้หรอกบอกเลย อ้าว ต่อไปนุกนุก อ้าว อ่านตามนะคะ จากหน้าจอมือถือ We are
We are
clicking
clicking
castanet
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 ต่อไป We are clicking castanet
We are kicking Castanet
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 เออ We are clicking castanet
We are kicking castanet
Clicking castanet
Kicking castanet
We are clicking castanet
We are kicking castanet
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 เออ ถูกต้องนะคะ อ่ะ ก็มีแค่นี้แหละ เพลงท่อนหนึ่งนะคะ ต่อไป แฟม
ครับ
We are
R
clicking
Kicking
castanet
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 เออ ทั้งท่อนมีแค่นี้ We are clicking castanet
We are
Clicking castanet
We are kicking castanet
Clicking Clicking ก่อน เห็นคำว่า we are ไหมลูก we are แล้วก็ clicking คลิก คลิกอะเหมือนคลิกเมาส์นะคะ clicking castanet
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 โอเค We are clicking castanet
We are kicking castanet
เออ We are clicking castanet
We are kicking castanet.
We are clicking castanet
We are kicking castanet.
Clicking castanet
Clicking castanet.
We are clicking castanet เคเคเค
We are clicking castanet.
เออ อย่างเงี้ยแกอัดส่งฉันได้เลยเนี่ยแฟ้ม อย่างนี้แหละ โอเคปะไม่ต้องร้องเพราะหรอก ร้องให้มันแค่พอเข้าทำนองแค่นี้แหละ โอเคนะลูกนะ ครับดิลูก
ครับ
ครับ ต่อไป กาย กายเอ้ย กาย อ้าว กายหายไปหัดร้องเอาเองนะ ฟองมายัง อ้าว ฟองร้องได้ยังคะ
ก็ยังไม่ค่อยได้ค่ะ
อ้าว มา We are clicking castanet
ไม่ได้อะ
อ่ะ อีนี่ก็ไม่ร้องตาม จะได้ไหมคะ อีดอนนี่อ้าว we are
We are
clicking
clicking
castanet
castanet.
แค่นี้แหละ เนื้อร้องมีแค่นี้ลูก แหมนักร้องของครูจะบอกว่าร้องไม่ได้ เดี๋ยวก่อน อ้าวเอาใหม่นะคะ We are clicking castanet.
We are clicking castanet.
ถูกต้อง We are clicking castanet.
We are เอ้ย
ถูกแล้ว we are
We are clicking castanet.
เออ ถ้าเนื้อได้หนูก็ไปฟังทำนองเอานะ เพราะว่านักร้องอ่ะครูไม่ห่วงหรอก เพราะว่าถ้าเนื้อได้แกก็ร้องได้ อ่ะโอเค ต่อไป ต่อไปเป็นตัว K ซึ่งตัว K ก็จะร้องทำนองเดียวกับตัว C เลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเนื้อร้องนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
We are clicking castanets. We are clicking castanets. We are clicking castanets. Clicking castanets. We are clicking castanets. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Flying in the sky. Kites are flying in the sky.
จบนะคะ ก็แค่เปลี่ยนเนื้อร้องมาดูเนื้อร้องพร้อมกันนะคะ Kites Kites นะคะ kites แปลว่าว่าวนะคะว่าว are
R
flying flying flying
Fly อะไรนะ
Flying
Fly.
Fly
Fly แปลว่าบินนะคะ flying คือกำลังบิน เห็นไหม Flying in the sky
In the sky.
แล้วก็ ถูกต้องเนื้อร้องมีแค่นี้เองนะคะ
แล้วก็คือ
ถูกเอาใหม่นะคะ ร้องกัน Kites เอาใหม่ kites
Kite
are flying
Are flying
in the sky.
In the
In the sky.
อ่ะเนื้อร้องมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวร้องตามนะคะครูก็ยังร้องไม่แม่นเลยอ่ะ
Flying in the Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Flying in the sky. Kites are flying in the sky.
เดี๋ยว นักร้องของครูทั้ง3คนนะคะ สมาสมายแล้วก็ฟองนะคะ ถ้าเนื้อได้แล้วครูก็คิดว่าหนูร้องได้เนาะ เพียงแค่ไปฝึกร้องนิดนึงนะเอาที่ไม่ใช่นักร้องก่อน นก นกจ๋า อ้าว kites
Kite
are
are
flying
flying
in the sky.
In the sky.
Kites
Kites
are flying
are flying
in the sky.
In the sky.
Kites are flying in the sky.
Kite flying in the sky.
ถูกต้อง พอได้ไหมคะ
พอได้ค่ะ
ถ้าหนูได้เนื้อแล้วหนูก็ไปร้องใส่เพลงได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนุกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ Kites
Kite
are
are
flying
flying
in the sky.
In the sky.
อ่ะลองอ่านเองสิคะ
Kite are flying the sky.
In the sky.
In the sky.
อ่ะแล้วก็ถูกต้องไปหัดร้องนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะแฟ้มค่ะ
ครับ
อ่ะ Kites
Kite
are
are
flying
flying
in the sky.
In the sky.
ลองอ่านให้ครูฟังหนึ่งรอบค่ะ
Kite are flying in the sky.
ถูกต้องอย่างนั้นแหละไปหัดร้องนะคะลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ วันนี้ร้องกี่เพลงลูก
สองเพลงค่ะ
สองเพลงนะคะสองเพลงทีนี้ร้องสองเพลงแล้วก็อัดคลิปส่งด้วยรวมถึงคลิปเก่าไปเคลียร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงไหนคลิปเก่าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถไปดูที่ครูส่งให้นะคะ ตัวอย่างคลิปให้นักเรียนดูได้นะคะ และอย่างที่บอกว่าการส่งคลิปครูไม่ได้เอานักร้องไปประกวด The Voice นะคะ ครูขอแค่ให้นักเรียนรู้จักเสียง รู้จักเพลง แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็อัดคลิปส่ง ต่อไปสำหรับวันพรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ไหมคะ
ค่ะ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เราจะไม่เจอกันเนาะเราจะเจอกันแค่สัปดาห์ละ3ครั้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะส่งคลิปอันที่2เนี่ย เพลงนี้นะคะ ไปให้นักเรียนลองศึกษาก่อนนะ อีก5ตัวนะคะ อีก5ตัว ลองไปฟังเล่นๆค่ะ ร้องตามคลอๆไปก็ได้นะคะเปลี่ยนจากการทำงาน การเล่นเกมมาฟังเพลงครูนะคะ มันก็จะช่วยให้นักเรียนสนุกสนานเขาเรียกอะไร ผ่อนคลายไปได้นะคะ ไม่ต้องเครียดกับการเรียนอันนี้มาก แค่ฟังให้คุ้นเคยนะคะ ทีนี้ วันนี้ในเล่มงูกับเล่มหนู ครูสั่งต่อเลยนะคะ ครูให้นักเรียนทำจนถึงสัปดาห์หน้าเลยนะคะ อีก1สัปดาห์ในการระบายสี แล้วก็คัดนะคะ นักเรียนทยอยทำมาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทยอยถ่ายรูปส่งขึ้นมาในอัลบั้มได้เลยนะคะ
ครูคะ
ค่ะ
ทำตัวไหนถึงตัวไหนคะ
ตัวเดี๋ยวนะคะ ตัว C ค่ะ ตัว C ถึงตัว D ค่ะทำต่อถึงตัว D
H ด้วย
จ้ะทำถึงตัว D อะค่ะลูก
สองเล่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทั้งสองเล่มเลย แต่ครูให้เวลา1สัปดาห์จนถึงสัปดาห์หน้า จนถึงสัปดาห์หน้าเลยนะคะ
ครูขา
ค่ะ
อีกครูขาอีกเล่มหนึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าให้ลากเป็นตัวลากตัวหมวกครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละ เพราะว่าอันเนี้ยมันคือเล่มหนึ่งเห็นไหมเล่มหนึ่งอันนี้คือเล่มหนึ่งน่าจะหมดแล้วแหละเล่มหนึ่งอะเล่มหนึ่งคือมันของตัวอะไรนะตัวกลุ่มแรกนะคะ โอเค ไม่เป็นไรทำก็ทำแค่เล่มนี้เล่มเดียวพอ เหลือเล่มหนูก็ทำเล่มหนูเล่มเดียวนะคะนะคะ งานก็จะน้อยลงแล้ว
ไม่ต้องทำใช่ไหมคะ
เล่มงูก็ไปทำให้เสร็จ เขาให้ทำอะไรทำต่อให้เสร็จเลยลูกทำต่อให้เสร็จได้เลย
ทำให้ทั้งหมดเลยเหรอครู
ใช่ทำต่อไปเรื่อยๆครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แค่ว่า มันถึงหน้านี้ใช่ป่ะ ถึงหน้างูนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออ อันนี้ก็คือให้ อะไรอะระบายสีเนาะ อันนี้ก็ระบายสี หน้าต่อไปก็จับคู่หน้านี้ หน้านี้เห็นไหมเอ่ย หน้าต่อไป เออ อันนี้จับคู่นะคะ จับคู่แล้วก็ระบายสี ตอนนั้นที่ครูทำเล่มนี้มา ครูยังไม่เห็นเล่มหนูไง ก็เลยถ่ายเล่มนี้ก่อน แล้วพอมาเจอเล่มหนูก็ถ่ายอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งครูก็ว่ามันซ้ำกันอะนะ เนี่ยเขาให้ทำอะไรหนูก็ทำมาให้เลย อย่างอันเนี้ยหน้าเนี้ย หน้าเนี้ยเห็นปะที่ให้ใส่ตัวอักษรอะ
เห็นค่ะ
เออ อันเนี้ย star star ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร
S
เออ หนูก็ใส่ตัว S มา เห็นไหมแค่นี้เอง ไอ้รูปหน้านกเห็นไหมคะ รูปหน้านกอะ่ะเขาสอนให้หนูเขียนตัว U โดยให้เป็นปีกขนนกนะคะ อันนี้ก็ใส่ตัว U ลากเส้นมาแล้วก็ระบายสีแค่นี้เอง ถือว่าเป็นวิชาศิลปะก็แล้วกันนะลูก อันนี้ค่ะ อันนี้ก็หน้าต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นโยงเส้น เห็นไหมโยงเส้นตรงนี้ก็ง่าย ตัวอักษรกับภาพ หน้าต่อไปค่ะ ที่เห็นว่างๆนี้ก็ทำไม คัดมาได้เลย ระบายสีสวยงาม เล่มนี้ยกให้เป็นวิชาศิลปะไปเลยนะคะลูก ต่อไปนี้ก็จับคู่ ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนะคะ มีแค่นี้แหละลูกไปทำมาให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะ โอเค
ส่วนเพลงอัดสองเพลง
ส่วนเพลงอัดมา2เพลงตัว C กับตัว K นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะส่งที่อ่านไปให้นะคะ ที่อ่านแล้วก็ไปหัดอ่านมานะคะ แล้วก็ส่งคลิปมา ไปซ้อมอ่านก่อนก็ได้นะคะ ไปซ้อมอ่านก่อน มั่นใจแล้วค่อยส่งนะคะ ใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะโอเค แฟ้มอย่าลืมส่งลูกแฟ้มอ่ะ
ครับ
นกกับนกด้วยนะ นกกับนกอ่ะ